เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่ดับสิบหน่วยบนนะครับ ดับสิบหน่วยบนในงวดที่ผ่านมานะครับดับสามดับสามสูตรนะครับแล้วก็ดับหลักหน่วยสองสูตรนะครับ นะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับก็ดับสาม สามสูตรนะครับในดับหลักสิบหน่วยนะครับอันนี้ดับสิบหน่วย นะครับดับไปที่ศูนย์ สาม ห้านะครับ ดับที่ศูนย์ สาม ห้าดับหลักหน่วยดับเก้ากับสองนะครับก็ดับเอาอยู่นะครับ ก็คือดับสองหลักนะครับดับสิบกับหน่วยนะครับแล้วก็ดับศูนย์ สาม ห้าออกมาที่เก้า แปดนะครับ ดับศูนย์ สาม ห้านะครับออกเก้า แปดนะครับ แล้วดับหลักหน่วยนะครับดับสอง เก้ากับสองนะครับดับเก้ากับสองแล้วก็เลขแปดมานะครับก็ดับเอาอยู่นะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับในงวดนี้เดี๋ยวเราเสียเบิงเด็กชุดนี้เนาะก็คือสามสูตรนี้นะครับสามสูตรนี้ นะครับ ก็คือสามสูตรนี้เลยนะครับไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะ สูตรที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมาดับ ศูนย์นะครับดับศูนย์ดับสิบหน่วยดับศูนย์นะครับ ในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ในสูตรที่หนึ่งนะครับ นี้ก็คือ ดับสิบหน่วยนะครับดับหนึ่งตัวนะครับ ตัวสีแดงๆนี้ก็คือตัวที่ดับนะครับ นะครับ ดับสิบหน่วยนี้ก็ไม่หมายงวดที่ผ่านมาดับศูนย์นะครับ ดับศูนย์ออกไปที่เก้าแปดนะครับดับเอาอยู่นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับเป็นงวดที่สี่สิบสองนะครับเนาะ งวดที่สี่สิบสองนะครับ ดับไปที่หกนะครับ ดับไปที่เลขหกนะครับในงวดนี้นะครับในสูตรที่หนึ่งดับหกนะครับ ดับสิบหน่วยนะครับสูตรที่หนึ่งดับหกอ่าหกนะครับไม่มาสิบหน่วยนะครับ หกนะครับ ดับหกไม่มาสิบหน่วย ต่อไปนะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองในงวดที่ผ่านมานั้นดับไปที่เลขสามนะครับ ดับที่เลขสามเนาะในสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง ดับ ไปที่เลข สามสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ ตัวที่ดับก็คือตัวสีแดงๆนี่นะครับ สีแดงๆนี่ก็คือเลขดับนะครับ ดับ สิบหน่วยนะครับสูตรที่สองนะครับ ในงวดที่ผ่านมาดับสามนะครับ ดับสามนะครับ มาที่เก้าแปดนะครับ งวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วดับห้านะครับ ดับที่เลขห้านะครับในสิบหน่วยนะครับ ดับหกแล้วก็ดับห้านะครับสิบหน่วยนะครับ สูตรที่สองดับห้านะครับ ดับห้านะครับเนาะ นะครับต่อไปนะครับนะสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม สูตรที่สามนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ดับไปที่เลขห้านะครับ ดับห้านะสูตรที่สาม ในงวดนี้นะครับจะดับไปที่ตัวใดนะครับในงวดนี้ในสูตรที่สาม สูตรที่สามนี่ก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะ สูตรที่สาม สูตรที่สามอยู่ไหนเอ่ยสูตรที่สามนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ดับไปที่เลขสามนะ สูตรที่สามนะครับ ใช่ไหมดับสามนะครับ นะครับในสูตรที่สามนี่นะครับในงวดที่ผ่านมาเราเขียนผิดหรือเปล่านะครับมันดับสามเหมือนกันนะครับมันดับสามเหมือนกัน เราเขียนเป็นเลขห้า ตัวนี้นะครับสูตรดับนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่มันก็ดับสามเหมือนกันนะครับตัวนี้ เราดับสามเหมือนกันนะครับแต่เราเขียนเป็นเลขห้าเนาะ มันดับสามเหมือนกันนะครับในงวดที่ผ่านมา ดับศูนย์สามสามนะครับแต่เราเขียนเป็นเลขห้าเขียนผิดหรือไม่ครับเนาะ นะครับ เอาในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในสูตรที่สามนะครับ ในงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับในสูตรที่สาม ตัวดับก็คือตัวนี้นะครับ นะครับได้เท่าไหร่บวกสองนะครับก็จะเป็นตัวดับนะครับ บวกสองนะครับ สูตรที่สามดับเก้านะครับ สูตรนี้ดับยาวนะครับดับยาว ดับยาวไม่มีสะดุดเลยนะครับในสูตรนี้ ยาวมากๆถึง นะครับ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบหกงวดนะครับนี่ดับยาวนะครับ ดับสิบหน่วยนะครับดับยาวนะครับ ดับยาวมาเลยนะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาเราเขียนผิดนะครับมันดับสามนะครับ ไม่ใช่ดับห้านะครับ เนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับดับเก้านะครับ ดับเก้านะดับเก้านะครับ นี่คือดับสิบหน่วยนะครับดับเก้า นะครับ ดับสามตัวนะครับห้าหกเก้านะครับห้าหกเก้าเนาะ นะครับสำหรับตัวที่เหลือนะครับก็จะเป็น เหลือเจ็ดตัวนะครับ ตัวที่เหลือจะเป็นเจ็ดตัวในสิบหน่วยนะครับ เหลือเยอะเจ็ดตัวนะครับ ก็จะเหลือไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับแล้วก็เจ็ด แล้วก็เก้านะครับเอ้ยแล้วก็ แปดนะครับ นะครับจะเหลือเจ็ดตัวดับไปสามเหลือเจ็ดตัวนี่ก็คือ สองตัวบนนะครับนะตัวที่เหลือนะครับสองตัวบน ต่อไปนะครับเราจะไปที่ดับสิบหน่วยเอ้ยดับหน่วยนะครับดับหน่วยสองสูตรนะครับ ดับหน่วยครับ นะครับสองสูตรนะดับหน่วยบนนะครับเราจะไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวดับ หลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วยนะ งวดที่ผ่านมานะครับในสูตรนี้ดับเก้านะครับหลักหน่วยนะ หลักหน่วยดับเก้านะครับ นะครับนี่ก็คือตัวดับนะครับ นะครับดับนะครับ ดับหลักหน่วยนะครับเฉพาะหลักหน่วยนะครับตัวนี้ เฉพาะหลักหน่วย ดับเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ก็เดินมานะครับ ดับเฉพาะหลักหน่วยนะครับเดินยาวนะครับ อันนี้สี่สิบงวดแล้วนะครับสี่สิบงวด ในงวดที่ผ่านมานี่ดับเก้านะครับดับเก้า ดับเก้าในหลักหน่วยนะครับเลขแปดมานะครับดับเก้าเลขแปดมา งวดนี้นะครับหลักหน่วยดับเจ็ดนะครับ ประมวลผลออกมาแล้วดับเจ็ดนะครับการประมวลผลก็ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ได้เลขตัวเดียวเนาะดับเจ็ดนะครับงวดนี้ดับเจ็ด หลักหน่วยนะครับนะ ดับเจ็ด ตัวที่หนึ่ง ดับเจ็ดนะครับ ต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองนี้ก็ยาวนะครับหลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วยนะครับตัวนี้ ก็ดับหลักหน่วยยาวเลยนะครับดับหลักหน่วย นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ดับสองนะครับ เลขแปดมานะครับ ดับสองเลขแปดมา งวดนี้นะครับเนาะ หลักหน่วยดับสามนะครับตัวนี้ นะครับ แปดบวกสี่เป็นสองบวกหนึ่งของที่ได้สาม ดับสามนะครับ ดับสามในหลักหน่วย แต่ไม่ได้ดับหลักสิบนะครับดับหลักหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นดับหลักหน่วยก็จะไปที่ห้าตัวเลยนะครับ ไปที่หกห้าเก้าเจ็ดสามนะครับ ดับหลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่เหลือในหลักหน่วยก็จะเหลือห้าตัวนะครับหลักหน่วยเหลือห้าตัวนะครับ หลักหน่วยก็จะเหลือไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้าไปแล้วหกไปแล้วเจ็ดไปแล้วเหลือแปด เหลือห้าตัวดับไปห้าตัวดับหน่วยนะครับอันนี้ดับสิบหน่วยอันนี้ดับหลักหน่วยก็หลักหน่วยก็จะเหลือห้าตัว เหลือห้าตัวเนาะ แต่หลักสิบนี่จะเหลือไปที่เจ็ดตัว นะครับ อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วย นะครับ หลักหน่วยดับรวมกันนี่ห้าตัว แต่หลักสิบนี้ดับเฉพาะสิบหน่วยนี่นะครับตัวนี้ นะครับดับเฉพาะหลักสิบหน่วยตัวนี้จะเป็นเจ็ดตัวแต่ตัวนี้ดับเฉพาะหลักสิบเลยนะครับเพราะว่า หลักสิบหน่วยอันนี้สิบก็เหลือสามตัวเหลือตัวนี้เนาะดับไปสามตัวก็จะเหลือเจ็ดหลักหน่วยเหลือห้า อันนี้ก็คือดับสิบหน่วยนะครับนะดับสิบหน่วย อันนี้ดับหน่วย นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็คือเป็นเลขดับ สิบหน่วยเหมือนกันนะครับ ดับสิบหน่วยเหมือนกันนะครับตัวนี้ ปกติมันจะเป็นเลขดับ สามหลัก แต่ดับสามหลักมันดับไม่อยู่นะครับ มันมาหลักร้อยนะครับมันมีหลักร้อยหนึ่งงวดนะครับก็เลยจับไปที่ดับสิบหน่วย นะครับอันนี้ดับสิบหน่วยนะครับปกติมันจะ มันจะมาหลักร้อยเพียงงวดเดียวนอกจากนั้นมันก็ดับสามหลักนะตัวนี้ดับสามหลัก ดับร้อยสิบหน่วยเลยนะครับแต่มีหนึ่งงวดที่มันมาหลักร้อยก็คืองวดนี้นะครับ งวดที่เป็นเก้าเจ็ดแปดนี่นะครับดับเก้ามาเก้าเจ็ดแปดแต่สิบหน่วยก็เอาอยู่นะครับแต่หลักร้อยมีงวดเดียวที่มาหลักร้อยก็คือเลขเก้า งวดต่อมาดับสองก็ดับดับสองนี่ก็เอาอยู่ทั้งหมดนะดับสามหลัก งวดล่าสุดนี่ก็ดับห้านะครับ นะครับดับห้าก็จะดับไปที่สามหลักนี่นะ นะแปดเก้าแปดเนาะนะครับ อันนี้ก็คือดับสิบหน่วยนะครับ ดับสิบหน่วย งวดนี้ดับหนึ่งนะครับ งวดนี้ดับหนึ่ง ตัวนี้ดับสิบหน่วยนะครับดับสิบหน่วย ถ้าดับสิบหน่วยนะครับเนาะดับหนึ่งนะครับถ้าตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ นะครับตัวหนึ่งตัวนี้ก็ต้องถูกตัดไปด้วยนะครับ เลขหนึ่งก็ต้องดับหลักหน่วยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งตัวนี้ก็ นะครับแล้วหลักเลขหนึ่งตัวนี้ก็จะติดดับไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในตัวนี้ก็จะเหลือไปที่สี่ตัวตัวนี้เหลือหกนะครับ ตัวนี้เหลือหกตัวนี้เหลือสี่นะครับ นะครับในสูตรดับนะครับเนาะ ในหลักสิบนี้จะเหลือเลขหกตัวก็คือศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด แปดหลักหน่วยจะเหลือศูนย์ สอง สี่ แปด ศูนย์ สอง สี่ แปดก็จะเหลือสี่ตัวนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยนะครับศูนย์ สอง สี่ แปด นะครับ เพราะว่าเลข เลขคี่นี้ติดดับหมดเลยนะครับ เลขคี่ติดดับหมดเลยในหลักหน่วยนะครับ เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าติดดับหมดเลย นะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ดับติดดับหมดเลยนะครับก็จะเหลือเลขคู่สี่ตัว นะครับในหลักหน่วยนะครับ หลักสิบนี่เหลือหก เพราะนั้นจับคู่กันเลขชุดนี้นะครับเป็นคู่บนนะครับก็จะได้ยี่สิบสี่คู่นะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่คู่จับคู่กันนี่ก็คือสูตรดับนะครับ สูตรดับตัวที่เหลือนี่หกตัวในหลักสิบ สี่ตัวในหลักหน่วย นะครับ ในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับ เพราะนั้นนะครับเนาะเลขชุดนี้น่าจะเป็น เลขก็จะเด่นไปที่สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ดเนี่ยสาม สี่ เจ็ด สามตัวนี้นะครับตัวที่เด่น นะครับแต่จับคู่กันนี่นะครับก็จะได้ยี่สิบสี่คู่นะครับเนาะ สูตรดับนะครับอันนี้ก็คือดับ งวดที่ผ่านมาเราใช้สามสูตรงวดนี้ใช้ ไปที่ สี่สูตรเลยนะครับใช้สี่สูตร ใช้สี่สูตรนะครับ ในงวดนี้เนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สองสูตรเหมือนเดิม แต่เราดึงตัวนี้มาก็คือมันจะได้ดับดับหลักหน่วยทั้งหมดละตัวนี้ทั้งสองอย่างนี้ดับหลักหน่วยทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นดับสิบหน่วยอันนี้ดับหน่วยหลักสิบก็จะเป็นชุดนี้นะครับเอานะครับผมสำหรับในดับสิบหน่วยนะครับในงวดนี้ห้า หก เก้า หนึ่งดับสิบหน่วยไม่มาสิบหน่วยนะครับห้า หก เก้า หนึ่งนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะกาเสียไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเขาจะเข้ามาจับคู่เด่นอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ